สวัสดีครับผมสวัสดีเดอะค็อปทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง Gu เด็กหงส์เดอะค็อปนะครับผม วันนี้ครับผมคุยก่อนเกม ที่เรา เล่นในบ้านนะครับกับฟูแล่มก็คุยไปแล้วคลิปที่แล้วนะครับผมวันนี้ครับผมเราจะมาคุยไม่เกี่ยวกับลิเวอร์พูลเรา อาจจะเกี่ยวไกลๆนะครับผมกับแต้มคะแนนเนาะวันนี้เราจะมาคุย2คู่เนาะครับผมระหว่าง แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเปิดบ้านรับแมนยูนะครับผมและเชลซีเปิดบ้านรับเบรนท์ฟอร์ดนะครับแมนยูนี่กับแมนซิตี้เนี่ยเป็นดาร์บี้แมตช์เมืองแมนเชสเตอร์นะครับผมส่วนเชลซีกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับเป็นดาร์บี้แมตช์กรุงลอนดอนนะครับผม เราจะมาดูความพร้อมนะครับของนักเตะ ทั้งสองคู่นะครับผมและผลการแข่งขันที่คาดนะครับแล้วก็ มาดูครับผมว่าทีมไหนบ้างที่จะคว้าโอกาสหลังจากที่เราเคย ไม่ถึงวิเคราะห์ไปแล้วก่อนหน้านั้น ในช่วงคลิปคุยก่อนเกมกับลิเวอร์พูลพบฟูแล่มนะครับผมอันนี้เราก็จะมาอัปเดตใหม่นะครับผมล่าสุดนะครับผมว่าผลการแข่งขันของทั้ง4ทีมนี้นะครับจะเป็นอย่างไรนะครับผมและนักเตะเราจะไม่พูดถึงนักเตะนะครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่านักเตะคนไหนเป็นอย่างไรเราจะเอาแค่ว่า ผลการแข่งขันที่พบกัน5นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมนะครับเป็นอย่างไรแล้วก็การคาดการณ์ความน่าจะเป็นของทั้ง2เกมนะครับแล้วก็ คะแนนหน้าคะแนนตารางคะแนนน่าจะเป็นประมาณเท่าไหร่นะครับหลังจากที่แข่งจบไปในคืนนี้นะครับผม ครับวันนี้เราก็จะมาดูคู่แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับที่เปิดบ้านรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผม คู่นี้นะครับจะแข่งที่เอติฮัดสเตเดียมนะครับผม ในเมืองแมนเชสเตอร์นั่นแหละแต่เป็นบ้านของแมนซิตี้นะครับผมแข่งในเวลา 25 นาฬิกา 23:30 นาทีนะครับตามเวลาประเทศไทยนะครับผม ผลนะครับการแข่งขันของทั้ง2ทีมนะครับผมที่แข่งกันมานะครับผม วันที่10เดือน8ปี2024นะครับผมแมนยูไนเต็ดนะครับเสมอกับแมนซิตี้นะครับอันนี้ฟุตบอลคอมมูนิตี้ชิลด์นะครับชิงโล่การกุศลนะครับผมและวันที่25เดือน5ปี2024นะครับผมแมนซิตี้เล่นในบ้านพ่ายแพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 1-2 ในฟุตบอลรายการ FA ครับนะครับในส่วนของวันที่3เดือน3ปี2024แมนซิตี้นะครับชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด3-1 อันนี้คงจะเป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับเพราะว่าไม่ได้มีการ บอกว่าเป็นรายการอะไรนะครับส่วนรายการฟุตบอลถ้วยก็บอกนะครับผมใน ของ วันที่29เดือน10ปี2023นะครับแมนยูไนเต็ดเล่นในบ้านนะครับแพ้ให้กับแมนซิตี้ไป0-3นะครับและวันที่3เดือน6ปี2023นะครับแมนซิตี้นะครับเล่นในบ้านเอาชนะแมนยูไป2-1ฟุตบอลรายการ FA ครับนะครับผมอันนี้คือ5นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมที่พบกันนะครับผมมาดูฟอร์มแมนซิตี้เจ้าบ้านนะครับผม5นัดหลังสุดเป็นอย่างไรนะครับผมวันที่12เดือน12ปี2024ล่าสุดเลยนะครับผมออกไปเยือนยูเวนตุสนะครับฟุตบอลรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับผมแพ้ให้กับยูเว่ไป0-2นะครับวันที่7เดือน12ปี2024นะครับเสมอคริสตัลพาเลซ2-2นะครับเล่นเป็นทีมเยือนฟุตบอลรายการพรีเมียร์ลีกนะครับผมวันที่5เดือน12ปี2024นะครับชนะฟอเรสต์3-0นะครับเล่นในบ้านฟุตบอลรายการพรีเมียร์ลีกนะครับวันที่1เดือน12ปี2024แพ้ให้กับลิเวอร์พูลเรา0-2นะครับ เล่นเป็นทีมเยือนนะครับฟุตบอลรายการพรีเมียร์ลีกนะครับผม วันที่27เดือน11ปี2024เสมอเฟเยนูร์ด3-3นะครับเล่นในบ้านนะครับผมฟุตบอลรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับนี่คือ5นัดหลังสุดของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผมในส่วนของแมนยูนะครับผมวันที่13เดือน12ปี2024ชนะวิกตอเรียพิลเซนนะครับออกไปเยือนฟุตบอลรายการยูโรปาลีกนะครับผม ก็บุกไปชนะนะครับ 2-1 นะครับวันที่8เดือน12ปี2024นะครับแพ้ฟอเรสต์ในบ้านนะครับ2-3ฟุตบอลรายการพรีเมียร์ลีกนะครับวันที่5เดือน12ปี2024นะครับแพ้ให้กับอาร์เซนอล0-2เมื่อออกไปเยือนนะครับฟุตบอลรายการพรีเมียร์ลีกนะครับผมวันที่1เดือน12ปี2024ชนะเอเวอร์ตัน4-0ฟุตบอลรายการพรีเมียร์ลีกครับผมวันที่29เดือน11ปี2024นะครับชนะโบโดกิม 3-2 เล่นในบ้านฟุตบอลยูโรปาลีกนี่คือ5นัดหลังสุดของ แมนยูไนเต็ดนะครับผมส่วนผลการแข่งขันที่คาดว่าน่าจะเป็นนะครับก็คิดว่านะครับเกมนี้นะครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับก็จะยังคงมีโอกาสมากกว่าแมนยูนะครับเพราะว่าแมนยูนะครับก็ยังครึ่งครึ่งกลางๆลุ่มๆดอนๆอยู่ชั่วโมงนี้นะครับเมื่อออกไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเรือใบสีฟ้าที่ต้องการแต้มเป็นอย่างมากเพื่อที่จะจี้จ่าฝูงอย่าง อย่างลิเวอร์พูลเรานะครับผมเพราะว่าตอนนี้แต้มนะครับ ในส่วนของ ในส่วนของแมนซิตี้นะครับผมในส่วนของแมนซิตี้ตอนนี้อยู่อันดับที่ 15 นะครับผมแข่งอยู่อันดับที่ 5 ขอโทษทีนะครับผมโทษทีนะครับอยู่อันดับ 5 นะครับ แข่ง 15 นัดนะครับชนะ 8 เสมอ 3 แพ้ 4 มี 27 แต้มนะครับในส่วนของลิเวอร์พูลเรานะครับอยู่อันดับ 15อยู่อันดับที่ 1 นะครับแข่ง 15 นัดชนะ 11 เสมอ 3 แพ้ 1 มี 36 แต้มนะครับซึ่งแมนซิตี้นะครับตามหลัง ลิเวอร์พูลเราอยู่ถึง 9 แต้มนะครับถ้าคืนนี้ไม่ชนะนะครับก็จะตามเท่าเดิมเนาะแต่จะแข่งมากกว่านะครับ แต่จะแข่งมากกว่าลิเวอร์พูลเรา 1 นัดนะครับผมเพราะฉะนั้นคืนนี้นะครับแมนซิตี้เล่นในบ้านนะครับคาดว่าจะต้องบุกเอาชนะนะครับ บุกถล่ม เอาอย่างนี้ได้ไหมได้นะ ถล่มหรือเปล่าไม่รู้อ่ะในเรือจะโดน ถอน โดนแมนยูถอนเอานะครับผม คิดว่ายังไงคืนนี้นะครับ แมนซิตี้ก็จะต้องทำแต้ม ให้ได้ 3 แต้มเพื่อลดช่องว่างลงเหลือ 6 คะแนนนะครับผมจากตอนนี้มี 27 แต้มถ้าได้มาอีก 3 แต้มชนะแมนยูนะครับก็จะเป็น 30 แต้มตามหลังลิเวอร์พูล 6 แต้มแข่งมากกว่า 1 นัดและก็ตามหลังเชลซี 1 นัดนะครับซึ่งเชลซีก็จะแข่งคืนนี้เดี๋ยวเราไปว่ากันนะครับผมส่วนผลการแข่งขันที่คาดว่าน่าจะเป็นนะครับผมเป็นเกมแห่งศักดิ์ศรีเป็นเกมดาร์บี้แมตช์ของเมืองแมนเชสเตอร์นะครับผมคาดว่าเกมนี้แมนซิตี้จะชนะนะครับแมนยูไนเต็ดนะครับ2-0 หรือ2-1นะครับผมถ้าแมนยูบุกไปชนะได้ก็จะเป็นเรื่องมหัศจรรย์มากนะครับหรือบุกไปเสมอได้ก็คงจะเป็นเรื่องมหัศจรรย์เช่นเดียวกันนะครับผมคืนนี้นะครับฟันธงให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะแมนยูไนเต็ดไป2-0 หรือ2-1 ตามนี้เลยนะครับผมในส่วนของ คู่เชลซีนะครับผมคู่เชลซีเตะกับเบรนท์ฟอร์ดอันนี้ก็เป็นฟุตบอล ดาร์บี้แมตช์เมืองลอนดอนนะครับกรุงลอนดอนของประเทศอังกฤษนะครับผมซึ่ง ทั้งสองทีมนี้อยู่ในลอนดอนนะครับผมก็จะเป็นดาร์บี้แมตช์เช่นเดียวกันนะครับผมแข่งนะครับ ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับเวลา 2:00 ตามเวลาประเทศไทยนะครับผมไปดูความ ทั้ง 2 ทีมที่ผ่านมานะครับว่าผลงานของทั้ง 2 ทีมที่เจอกัน head to head เป็นอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็ 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมเป็นอย่างไรนะครับเรามาดู head to head ก่อนนะครับผมวันที่ 2 เดือน 3 ปี 2024 นะครับเบรนท์ฟอร์ดเล่นในบ้านเสมอเชลซี 2 ประตูต่อ 2 นะครับผมวันที่ 28 เดือน 10 ปี 2023 เชลซีแพ้เบรนท์ฟอร์ด 0 ประตูต่อ 2 นะครับฟุตบอลน่าจะเป็นฟุตบอลรายการพรีเมียร์ลีกทั้งหมดเลยนะครับผมวันที่ 27 เดือน 4 ปี 2023 เชลซีแพ้เบรนท์ฟอร์ด 0-2 นี่เล่น 3 นัดหลังสุดนะครับผม เบรนท์ฟอร์ดไม่แพ้นะนี่ 3 นัดนะครับวันที่ 20 เดือน 10 ปี 2022 เบรนท์ฟอร์ดนะครับเล่นในบ้านเสมอเชลซี 0 ประตูต่อ 0 นะครับผมวันที่ 2 เดือน 2 ปี 2022 นะครับเชลซีเล่นในบ้านแพ้เบรนท์ฟอร์ด 1 ประตูต่อ 4 นะครับผมเรียกได้ว่า 5 นัดหลังสุดนี้เชลซีไม่ชนะเลยนะครับที่เจอกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับผม เป็นเสมอซะ2แพ้ซะ3เลยนะครับผมโอ้โห head to head นี่แบบว่าเบรนท์ฟอร์ดกินขาดเลยนะครับรอ ใครจะไปเชื่อนะครับเบรนท์ฟอร์ดตอนนี้ก็กำลังดีเลยอะนะครับผมมาดู 5 นัดหลังสุดของเชลซีนะครับผมซึ่งชนะรวดเลยนะครับกับ 5 นัดหลังสุดนะครับรวมทุกรายการนะครับผมวันที่ 12 เดือน 12 ปี 2024 ชนะอาสตาน่า 3 ประตูต่อ 1 นะครับฟุตบอลสนามกลางนะครับยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับผมวันที่ 9 เดือน 12 ปี 2024 ชนะสเปอร์นะครับ 4 ประตูต่อ 3 บุกไปเยือนสเปอร์นะครับผมฟุตบอลรายการพรีเมียร์ลีกวันที่ 15 เดือน 12 ปี 2024 ชนะเซาท์แฮมป์ตัน 5 ประตูต่อ 1 ฟุตบอลรายการพรีเมียร์ลีกนะครับวันที่ 1 เดือน 12 ปี 2024 ชนะอาร์เซนอลวิลล่า 3 ประตูต่อ 0 ฟุตบอลรายการพรีเมียร์ลีกนะครับวันที่ 29 เดือน 11 ปี 2024 ชนะไฮเดฮามนะครับ 2 ประตูต่อ 0 นะครับออกไปเยือนยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกเรียกได้ว่าฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของ เชลซีนี่เปรี้ยงป้างระเบิดระเบ้อเลยนะครับชนะ 5 นัดรวดรวมทุกรายการและยิงได้ 2 ประตูขึ้นไปนะครับผม ส่วนเบรนท์ฟอร์ดนะครับทีมเยือนนะครับ 5 นัดหลังสุดเป็นอย่างไรไปดูครับผมวันที่ 7 เดือน 12 ปี 2024 ชนะนิวคาสเซิลล่าสุดเลยนะครับ 4 ประตูต่อ 2 ฟุตบอลรายการพรีเมียร์ลีกและวันที่ 5 เดือน 12 ปี 2024 แพ้ให้กับแอสตันวิลล่า 1 ประตูต่อ 3 ออกไปเยือนฟุตบอลรายการพรีเมียร์ลีกนะครับวันที่ 30 เดือน 11 ปี 2024 ชนะเลสเตอร์ 4 ประตูต่อ 1 เล่นในบ้านฟุตบอลรายการพรีเมียร์ลีกนะครับวันที่ 23 เดือน 11 ปี 2024 นะครับเสมอเอเวอร์ตัน 0 ประตูต่อ 0 ออกไปเยือนนะครับเป็นฟุตบอลรายการพรีเมียร์ลีกวันที่ 9 เดือน 11 ปี 2024 ชนะบอร์นมัธ 3 ประตูต่อ 2 ฟุตบอลรายการพรีเมียร์ลีกเล่นในบ้านนะครับจะเห็นว่า 5 นัดหลังสุดนี่แพ้ให้แค่แอสตันวิลล่าทีมเดียวนะครับเมื่อออกไปเยือนนะครับผมก็แข่ง 5 นัดชนะซะ3เสมอ 1 แพ้ 1 นี่คือ 5 นัดหลังสุดของเบรนท์ฟอร์ดนะครับผมในส่วนของความน่าจะเป็นนะครับเราไปดู head to head ว่าโอ้โหเบรนท์ฟอร์ดไม่แพ้เลยนะ เราไปดูhead to head เบรนท์ฟอร์ดไม่แพ้เลยนะครับผม แต่ว่า 5 นัดหลังสุดเชลซีก็แม่งฟอร์มสุดยอดร้อนแรงจริงๆนะครับ แต่ว่าเบรนท์ฟอร์ดก็ไม่ได้ขี้เหร่เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนความน่าจะเป็นเกมนี้นะครับ ผมคาดว่านะครับผม เชลซีนะครับที่กำลังคึกกำลังมีความมั่นใจนะครับ และต้องการที่จะทำแต้มจี้ลิเวอร์พูลเราให้ได้มากที่สุดนะครับ เพราะตอนนี้เชลซีอยู่อันดับ 2 มี 31 แต้มนะครับ แข่ง 15 นัดเท่ากับลิเวอร์พูลเนาะแต่แต้มตามหลังลิเวอร์พูลอยู่ถึง 5 แต้มนะครับ ตอนนี้ถ้าชนะคืนนี้นะครับ จะแข่ง 16 นัดนะครับ แล้วก็จะได้เพิ่มมาอีก 3 แต้มเป็น 34 จะตามหลังลิเวอร์พูลแค่ 2 แต้มนะครับผมนี่คือความต่างนะครับที่เชลซีต้องการแต้มเป็นอย่างยิ่ง ในส่วนของเบรนท์ฟอร์ดอยู่อันดับ 10 นะครับ แข่ง 15 ชนะ 7 เสมอ 2 แพ้ 6 มี 23 แต้มนะครับผม ถ้านัดนี้นะครับเบรนท์ฟอร์ดชนะได้ก็จะมี 26 แต้มนะครับ ซึ่งจะเบียดแอสตันวิลล่าลงมานะครับไปอยู่อันดับ 6 เลยนะครับผมถ้าเบรนท์ฟอร์ดบุกชนะได้นะครับผม ส่วน เชลซีนะครับแต้มนี้เป็นแต้มสำคัญเป็นอย่างมากและเล่นในบ้านนะครับผมคิดว่าถึงจะเป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับแต่ผมคิดว่า เกมนี้จะเป็นเกมที่สูสีมากนะครับและก็คงเป็น เกมแห่งศักดิ์ศรีของเบรนท์ฟอร์ดด้วยนะครับก็คงจะไม่ยอมง่ายๆนะครับผมแต่ผมคาดว่าเกมนี้เบรนท์ฟอร์ดนะครับจะต้านทานพลังสิงห์ไม่ไหวนะครับผมก็จะถูก เชลซีนะครับสิงโตน้ำเงินคานเชลซีนะครับ ชนะไปนะครับผมคาดว่าสกอร์น่าจะประมาณ2ประตูต่อ1หรือ3ประตูต่อ2นะครับผมว่า อาจจะยิงไม่ขาดนะครับแฮนดิแคปเราไม่ทราบว่าต่ออะไรยังไงนะครับผมเราไม่รู้อันนั้นเราไม่ได้ลงรายละเอียดแต่เราคิดว่าเกมนี้จะยิงกันเบียดชนะกันนะครับผมคิดว่าเกมนี้จะเป็นเชลซีที่จะชนะนะครับผมและก็ได้แต้มเพิ่มมา3แต้มนะครับเป็น34แต้มตามหลังลิเวอร์พูลเรา2คะแนนนะครับแข่งมากกว่า1นัดนะครับผมในส่วนของแมนซิตี้ผมคาดว่าก็จะชนะเป็น30แต้มนะครับแข่ง16นัดนะครับตามหลังลิเวอร์พูลนะครับ6แต้มนะครับผมเชลซีนี่น่ากลัวมาทีหลังนี่มาอย่างแรงเลยส่วนอาร์เซนอลนะครับเมื่อคืนทำได้แค่เสมอมี30แต้มเองนะครับผมส่วนประตูได้เสียผมไม่มั่นใจนะครับถ้าเกิดแมนซิตี้ชนะคืนนี้นะจะได้30แต้มเท่ากับอาร์เซนอลแข่งเท่ากันนะครับแต่ประตูได้เสียผมไม่มั่นใจว่าใคร ทำได้ดีกว่ากันนะครับผมนี่คือนะครับการวิเคราะห์นะครับแบบคาดการณ์นะครับไม่ได้เป็นการคาดเดาด้วยนะครับผมไม่ได้มีความ ที่จะบอกแฟนๆนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้นะครับผมเพราะว่าเราไม่รู้นะครับเราแค่มาคาดการณ์เฉยๆว่าทีมแมนซิตี้จะได้แต้มเท่าไหร่หรือว่าเชลซีจะได้แต้มเท่าไหร่ผลการแข่งขันที่คาดว่าน่าจะเป็นอย่างไรนะครับผมถ้าเพื่อนๆนะครับเดอะค็อปนะครับ คอมเมนต์แต้มลงมาดูครับในส่วนของความคิดเห็นของเพื่อนๆนะครับที่เป็นเดอะค็อปเป็นแฟนลิเวอร์พูลนะครับต้องการให้เชลซีนะครับคิดว่าเชลซีจะชนะหรือแพ้หรือเสมอหรือว่าแมนซิตี้จะชนะหรือแพ้หรือเสมอแมนยูคอมเมนต์ลงมาดูกันครับผมมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันครับผมครับก่อนจบคลิปนะครับผมฝากเดอะค็อปทุกๆท่านนะครับผมที่เป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลนะหรือแฟนบอลทีมอื่นก็ได้ถ้าอยากติดตามนะครับ ฝากเดอะค็อปฝากแฟนบอลลิเวอร์พูลกดติดตามนะครับกด Subscribe หรือกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเพื่อเปิดการมองเห็นนะครับผมเมื่อไหร่ก็ตามนะครับผู้ติดตามเราครบ 1,000 คนเมื่อไหร่เราก็จะสามารถไลฟ์สดได้นะครับผมและก็อยากจะทำคอนเทนต์ Nice to meet you the Kop ด้วยนะครับผมอยากจะเดินเมื่อเราเดินไปเที่ยวห้างหรือเดินไปตลาดเจอ เพื่อนๆที่ใส่เสื้อลิเวอร์พูลไม่อยากแค่มองตากันแล้วก็เดินผ่านไปนะครับอยากจะเดินเข้าไปทักทายเลยนะครับผมคำถามแรกก็จะถามว่าพี่เชียร์ลิเวอร์พูลใช่ไหมนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายนี่คือคอนเทนต์ที่อยากจะทำนะครับผมฝากแฟนๆเดอะค็อปฝากแฟนๆลิเวอร์พูลนะครับกดติดตามให้ได้ครบยอด 1,000 คนนะครับผมครับสำหรับเกมนี้ก็ประมาณนี้ครับผมคุยก่อนเกมกับเซาท์แฮมป์ตันที่เราจะบุกไปเยือนในคืนวันพุธนะครับก็จะทำคลิปในช่วงของวันจันทร์วันอังคารนะครับผมก่อนที่จะลงนะครับก็เดี๋ยวคุยก่อนเกมกับเซาท์แฮมป์ตันฟุตบอลคาราบาวครับทำ อีกทีหนึ่งมาเจอกันครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ